ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วง เทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิป เป็นคลิป ธาตุนะคะ ก็จะเป็นความรักของชาวธาตุลมเนาะ ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีมิถุนตุลกุมนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading คือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเป็นดวงของตัวเอง 100% ใครที่อยากดูส่วนตัวกับบาร์บี้ มีทั้งปรึกษาโทรคุย พิมพ์ถามตอบ แล้วก็แบบอัดคลิป YouTube นะคะ แบบนี้เลยนะ แอดไลน์มาหาบาร์บี้ได้นะคะ ดูรีวิวได้ที่ช่องชุมชนแล้วก็ Fanpage นะคะ รีวิวแน่นมากๆเลย แล้วก็เป็นรีวิวจริง จากลูกศิษย์โดยตรงไม่ได้จกตานะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากเรียนจิตวิทยานะคะ ถามว่าจิตวิทยาเรียนไปทำไม เรียนเพื่อได้ความรู้เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส 21 วันลืมแฟนเก่าสำหรับคนที่เป็นซึมเศร้าเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับส่องแฟนเก่าแล้วไม่โอเคนะคะ มีรีวิวนักเรียนมากมายนะคะ แล้วก็คลาสที่บาร์บี้สอนปัจจุบันคือคลาสยาเสน่ห์นะคะ ยาเสน่ห์ช่วยอะไรบ้าง ยาเสน่ห์ช่วยเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้คนตกหลุมรักเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าที่อยากจะกลับมาเนาะ มีคน request กับบี้เยอะมากนะคะบาร์บี้ค่ะ อาจารย์แบบว่าอยากได้แฟนเก่ากลับมา ต้องทำคลาสไหนนะคะ เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง เพราะอย่างน้อยแฟนเก่าไม่กลับมา เราก็จะหาแฟนใหม่ได้ค่ะ โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นความรักสมมุติเรามีแฟนอยู่ปัจจุบันนะคะทำยังไงให้ความรักอยู่กันยาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้คลาสยาเสน่ห์ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นงานที่ติดต่อประชาสัมพันธ์ ประสานงานกับบาร์บี้อย่างเงี้ย แบบงานที่ต้องดิวลูกค้าต้องปิดการขายนะคะ ก็ใช้ยาเสน่ห์ได้ด้วยนะคะ ถ้ามีคนรักเรา ถ้ามีคนชอบเรา ยังไงก็ได้ชัยชนะอยู่แล้วนะคะ ใช้ได้กับทุกกรณีเลย หรือถ้าเราไปชอบใคร แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนคนนี้คบกับเรา หรือเราไม่รู้จะสื่อสารยังไง เราอยากจะจีบเขาอย่างเงี้ย ก็ใช้คลาสยาเสน่ห์ได้นะคะ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งอะที่บาร์บี้สอนเดือนมีนาคมจะเป็นไพ่ Romance Angel นะคะ เป็นไพ่นางฟ้าที่ สอนเกี่ยวกับเรื่องของการให้คำแนะนำเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งที่พี่จะสอนก็คือเป็นคลาสไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นไพ่ที่ แนะนำทุกเรื่องนะคะในการใช้ชีวิต แล้วก็สายมูสายคนที่บูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ อยากจะเรียนก็ลงเรียนได้เลย อันนี้สอนเมษายนนะ และคลาสเมษายนที่แบบเป็นคลาสที่ popular ที่สุดในตอนนี้นะคะ ชื่อคลาสว่าล้างแค้นแฟนเก่า หรือว่าทำให้แฟนเก่าเสียดายนะคะ รวมวิธีการนะคะ ทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้แฟนเก่าเสียดายทำให้แฟนเก่าเนี่ยกลับมาคุกเข่าขอโทษคุณหรือว่ารู้สึกเสียใจที่ทิ้งคุณไปแล้วก็กลับมาขอคืนดีคุณด้วยตัวคุณเองนะคะใครที่สนใจคลาสทั้งหมดนี้นะคะบางคลาสราคาไม่ถึง 1,000 บาทเราจะอัพราคาขึ้นเรื่อยๆจนถึงราคาเต็มนะคะถ้าใครสนใจอยากได้ราคา Early Bird หรือราคาพิเศษก็รีบมาถามอาจารย์ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะอันนี้เป็นความรักของชาวธาตุลมใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงกันเลยนะใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะ มาค่ะความรักของชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะมีการดีลอยู่กับชาวต่างชาติต่างประเทศหรือว่ามีการเดินทางไปต่างชาติต่างประเทศแล้วก็อาจจะได้พบรักด้วยนะคะหรืออาจจะความรักของคุณก็คือคนที่คุณรู้สึกคิดนึกถึงอยู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อาจจะเจอความรักกันได้ในเรื่องของการงานนะคะแบบสมมุติเราไปทำงานแล้วแบบเราไปพบรักตรงนั้นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ กำลังใช้เวลาตีความอยู่ มันไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าเท่าที่บาร์บี้เห็น The Fool กับ The World มันเป็นค่อนข้างไพ่ค่อนข้างสวยนะคะไพ่ค่อนข้างสวยอยู่เดี๋ยวก่อนนะ รู้แค่ว่าเรื่องแฟนเก่าเนี่ยแหละ เรื่องปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้บาร์บี้ไม่รู้ว่ามันจริงไหมนะแต่ว่า มันอาจจะลองทุกคนลอง adapt กันนะว่าเป็นเรื่องของคุณหรือเปล่าแต่ว่าที่บาร์บี้เห็นอาจจะ เหมือนกับว่า มันจะมีคนคนหนึ่งอะที่อยู่ไกลคุณอะอาจจะไกลกันมานานแล้วด้วยแบบแฟนเก่า คนรักเก่า คนที่ ไม่ได้ติดต่อกันมานานมากแล้ว แต่ว่าไม่เคยหายไปจากความทรงจำเลย ถ้าในช่วงเมืองไทยแบบถ้าช่วงนี้คือเขาเปิดประเทศได้แล้วอะอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณกับเขาอาจจะได้พบเจอกันนะคะ หรือว่าอาจจะได้แบบ ได้เจอกันเลยแหละ บาร์บี้มองว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของแฟนเก่า เนี่ยความเป็นคู่กันอะ King of Swords กับไพ่ราชินีถือดาบ อันนี้อ่านยากนะ แต่ว่าคือเท่าที่บี้ดูนะ เหมือนกับว่าคนคนนี้กับคุณน่ะเคยเจอกันมาก่อนแล้ว แล้ว อาจจะต่างฝ่ายต่างแยกกันไปมีครอบครัว เป็นความรักที่คนทั้งคู่ระหว่างคุณกับเขาคือไม่เคยลืมกันเลย คุณก็ไม่เคยลืมเขา เขาก็ไม่เคยลืมคุณ แล้วก็แบบ ต่างฝ่ายต่างเสียดายกัน แล้วก็มันน่าจะมีในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศไหม long distance relationship ที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันสานต่อกันไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันเหมือนเป็นการกลับมาแบบ อาจจะกลับมาอยู่เมืองไทย หรืออาจจะเป็นการที่แบบกลับมาโคจรกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความรู้สึกนั้นน่ะที่เราเคยดิวกันน่ะ คือความสุขหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันยังมีอยู่นะคะ บาร์บี้รู้สึกถึงความแบบ จริงๆแล้วคุณกับเขาอ่ะก็เข้ากันได้นะ เรื่องของความทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยแบบดูเป็นคนที่ถ้าคบกันอ่ะมันจูนกันได้มันเข้ากันได้มันมีความแบบ เกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้ แต่ทีเนี้ย อาจจะเป็นด้วยเรื่องระยะทางหรือว่าการทำงานที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศอาจจะมีเรื่องของ long distance ก็คือเรื่องของระยะทางมันทำให้ตัวคุณกับเขาเนี่ยต้องห่างกัน แล้วทีนี้มันเป็นเหมือนการกลับมาของคนเก่านะเท่าที่บี้เห็นอาจจะกลับมาพูดคุยกันก็ได้ คนที่เคยห่างหายกันไปนานมากแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วก็อาจจะได้กลับมาคุยกันนะคะในเทปนี้ใน episode นี้นะคะ ซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ The Sun มันคือการเริ่มต้นแบบการเริ่มต้นความรู้สึกซึ่งกันและกันเริ่มต้นความรู้สึกดีๆ นะคะมันเป็นการเริ่มต้นทั้งความรู้สึกแล้วก็บางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่แล้วก็ไปทำให้เจอคนคนนี้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยบาร์บี้มองว่ามันอาจจะเป็นตอนที่คุณคุยกับเขาอ่ะเขาอาจจะยังไม่โสดก็ได้นะคะเขาอาจจะมีแฟนแล้วแล้วก็มันเลยทำให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถที่จะสานต่อไปได้แต่ตอนนี้คือเขาอาจจะแบบ ไม่โสดแล้วI'm sorry ขอโทษค่ะ ตอนนั้นเขาอาจจะไม่โสดแล้วตอนนี้เขาอาจจะโสดแล้วแล้วก็เหมือนแบบตามหาคุณนึกถึง แตงโมอีกแล้วอ่ะ นึกถึงพี่แตงโมอีกแล้วอ่ะที่แบบเขาเคยเจอพี่เบิร์ดเมื่อ8ปีที่แล้ว9ปีที่แล้วแล้วก็ ความสัมพันธ์ที่มันเป็น destiny จริงๆเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักแบบ พรหมลิขิตอะไรอย่างนี้จริงๆเลยนะ แล้วก็เหมือนได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ เราอาจจะเจอกันแล้วก็ไม่ได้แบบลงเอยกันแต่ท้ายที่สุดแล้วอะเราก็กลับมาลงเอยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ Two of Cups มีคนที่แบบ มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ มีแฟน มีสองคนอะเขาเรียกว่าอะไรอะตอนนั้นอาจจะแบบ มีคุณด้วยมีอีกคนนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้มีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบสานความสัมพันธ์ได้ไม่เต็มที่ แต่อันนี้มันคือกลับมาแบบเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ confirm นะว่าโสดไหม จริงๆบี้ไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวที่บี้เล่าให้ฟังเนี่ยมันไปตรงกับใครบ้างเพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบ general และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ไพ่เล่าให้ฟัง มันก็อาจจะตรงกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาในนี้ ถ้าคนที่เข้ามาในนี้แล้วเรื่องราวมันตรงคุณจะแบบเอ้ยเรื่องของฉันอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ แล้วมันจะยังไง บาร์บี้ว่ามันเป็นการกลับมารู้สึกอีกครั้งหนึ่งที่เจ็บปวดเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่เลิกกับครอบครัวเขาหรือเปล่า คุณกับเขาเคยจบกันนั่นก็คือเป็นแฟนเก่าแน่เลยที่แบบ มีครอบครัวอะไรแบบเนี้ยแบบเหมือนแบบตอนคบกันไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่าแล้วสุดท้ายเหมือนแบบเอ้า ต้องจบกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบไม่โสดหรออะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่งรู้ว่าเอ้าเธอไม่โสดหรออะไรอย่างเงี้ย Justice High Priestess ใช่ใช่เป็นรักสามเศร้าแน่เลย เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่ากลับมาพบเจอกันด้วยอาจจะสถานการณ์เรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วกลับมารู้สึก หรือถ้าอีกในนึงคุณบอกว่าเฮ้ยคุณกับคนคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน อาจจะหมายถึงว่าสถานการณ์ความรักที่คุณเคยพบเจอมาแต่ก่อนนะอย่างเช่นคุณเคยแบบ เคยมีความรักที่เจอคนที่มีเจ้าของแล้ว แล้วก็เหมือนแบบ เราอาจจะไม่อยากที่จะเจอความเจ็บปวดนั้นอีก แต่เราก็จะดึงดูดคนแบบเดิมๆเข้ามา มันมีคนแบบนั้นจริงๆนะ ที่เจอคนที่มีแฟนหรือมีเจ้าของ แล้วพอเวลาผ่านไป ก็มักจะเจอคนมีแฟนมีเจ้าของเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลา เหมือนวนลูปเดิมนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะเจอคืออาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นคนที่ฐานะหน้าที่การงานค่อนข้างดี มีหน้าตาทางสังคม คือเหมือนแบบ พอจะมีความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ต้องเจอ อาจจะไม่ได้หมายความว่าเจอคนเดิมเสมอไป อาจจะเจอคนแบบเดิม ความรู้สึกแบบเดิมๆอีกแล้วหรอ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แบบฉันต้องเจอแบบเดิมอีกแล้วหรอ ฉันต้องเจอแบบ เหมือนเดิมอีกแล้วหรอ อะไรประมาณเนี้ย แบบทำไมฉันถึงไม่เจอคนที่แบบ มาเป็นครอบครัวสักที ทำไมฉันถึงไม่เจอคนที่แบบใช่สำหรับฉันสักที อะไรประมาณเนี้ย ทำไมต้องเจอแบบนี้อีกแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนแบบอยากจะเจอคนที่ใช่ แต่แบบสุดท้ายก็ลงเอยแบบเดิมๆ อะไรประมาณเนี้ย ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฟีลลิ่งนี้ก็ได้ แต่เท่าที่พี่ดูก็น่าจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว การเจอครั้งนี้มันก็เป็นความสุข แต่มันไม่สุดนะคะ มันเป็นความสุขที่ สุขนะ อยู่กับเขาแล้วสุขนะ แต่ก็ลึกๆมันก็ยังมีความแบบ ก็อยากครอบครอง อยาก something แต่ก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ยังมีความแบบ ฮ่า เสียดายจัง ฮ่า เสียดายจัง อะไรอย่างเงี้ย เจ็ดดาบ ผิดที่เราเจอกันช้าไป เสียดาย ที่เจอกันช้าไป เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิด เจ็ดดาบ การโกหกปิดบังซ่อนเร้น เหมือนแบบเบื่อแล้วทำไมเหมือนพอเจอคนที่ใช่แล้ว แล้วก็จะมีความหงุดหงิดตัวเองด้วยนะ ว่าแบบทำไมเวลาที่แบบ เรา เจอคนที่ใช่ ทำไมมันต้องผิดเวลา แล้วทำไมเวลาที่เราแบบ อยากจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่ง ทำไมจะต้อง เป็นคนมีเจ้าของ ทำไมคนคนนั้นถึง ไม่เป็นคนที่แบบ โสดอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะรู้สึกแบบนี้เลย รู้สึกเบื่อ เบื่อมากแบบ ไม่อยากเปิดใจให้กับใครแล้ว ไม่อยากมีความรักแล้ว คือรู้สึกเหมือนแบบทำไมจะต้องผิดหวังหรือเสียใจกับความรักอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเจอสถานการณ์นี้ทีไรอ่ะ มันก็ทำให้ตัวเราอ่ะ ยากที่จะออกมาจากสถานการณ์นี้นะคะ คนมีครอบครัวมีเจ้าของอยู่แล้ว กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึง เขาทำให้คุณรู้สึกเสียดายว่าแบบ ทำไมเราไม่เจอกันก่อนหน้านี้วะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอีกแล้วหรอ ทำไมฉันต้องเจอคนมีเจ้าของอีกแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คดูเอานะว่าสถานการณ์ความรักมันจะเป็นแบบนี้ไหม ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร เดี๋ยวถามไพ่ Romantic Angel นะคะ Healing Family Waiting for Unrequited Love ถ้าคุณยังฝืนความสัมพันธ์เนี้ย คือความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีเรื่องที่คุณยังไม่รู้ คุณยังไม่ได้รู้อีกมากมายในเปลือกของเขาหรือในสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณรู้อ่ะ คุณยังไม่รู้อีกเยอะเลย ถามว่าคุณควรทำยังไง ไพ่แนะนำมาบอกว่า คุณควรที่จะอยู่นิ่งๆ แพงๆ ของตัวคุณก่อน คุณควรที่จะอยู่ ในที่ของคุณ แล้ววันหนึ่งอ่ะ worth waiting for เพราะว่าต่อให้คุณพยายามนะคะ make the effort ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนอ่ะ มันก็เป็น unrequited love อยู่ดี มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนอยู่ดี ให้คุณใจเย็นนะคะ ใจเย็นแล้วก็อย่าวิ่งตามนะคะ ใช้วิธี attraction ก็คือใช้วิธีการดึงดูดตัวเอง แล้วคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ถามว่าเป็นความรักครั้งใหม่จากใคร จากคู่โซเมทที่เขาเกิดมาเพื่อคุณ ที่เขาเป็นคนของคุณจริงๆนะคะ มาดูราศีลัคนานะคะ มี ราศีธนูค่ะ ลัคนาธนู ราศีกัน ลัคนากัน เมถุน มิถุน ลัคนามิถุน แล้วก็พฤษภนะคะ มีธนูกัน เมถุน พฤษภ ธนุนกัน เมถุน พฤษภ อันนี้นะคะ ข้อความระหว่างคุณกับเขา เขาอยากบอกอะไรกับคุณ หรือคุณอยากบอกอะไรกับเขานะคะ ขอบคุณค่ะที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ได้ยินไหมเสียงหัวใจของฉันมันกำลังบอกว่ารักเธอ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเองนะคะ โอเคนะคะที่รัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ อุ้ย อย่าลืมไป เพนดูลัม <laughs> อันนี้เป็นหิน rose quartz นะคะ จะตั้งชื่อว่าน้อง rose quartz เลย เป็นหินที่ สามารถบูชาเกี่ยวกับความรักได้ ตอนนี้รอบที่จะปลุกเสกล่าสุดนะคะ เหลืออีก3หินเนาะ แล้วก็สีอื่นๆสามารถสั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะออกมาเนาะ แต่วันนี้จะแขวนน้อง rose quartz นะคะ นี่สามารถที่จะเอามาทำเป็นกำไลได้นะ กำไลข้อมือคือได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นจี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะบูชาเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็เสริมเสน่ห์นะคะ ผู้ที่บูชาจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น หรือว่าจะทำให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีบูชาบอกให้นะคะ ว่าเราควรจะนอนกับน้องยังไง เราควรจะคุยกับน้องยังไง หรือเราควรจะอธิษฐานกับน้องยังไงนะคะ และที่สำคัญที่สุดนอกจากบูชาเพนดูลัมแล้วเนี่ย สิ่งที่พี่ชอบที่สุดคือสามารถที่จะดิ่งทำนายได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการดิ่งด้วยนะคะ สามารถทำในคำถามว่าใช่ไม่ใช่รักไม่รักเขารู้สึกชอบหรือไม่ชอบเราได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่การทำนายหรือตั้งคำถามของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะตั้งคำถามเนาะ ให้ทุกคนตั้งคำถามในใจเลยค่ะ และให้น้องดิ่งนะคะ อันนี้บาบี้ไม่ได้ขยับมือนะคะ นี่น้องนิ่งอยู่นะ ใช่ ถ้าใช่หมุนค่ะ ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่หมุนค่ะ ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะคือจะบอกว่าเพนดูลัมที่อาจารย์เลือกมานะคะ คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้องแข็งแรงมาก เห็นไหมคะ ตอนนี้น้องกำลังหมุนนะ จะไม่เหมือนน้องเอ็งเจิลของบาร์บี้นะ ตอนแรกๆบาร์บี้ก็โชว์น้องเอ็งเจิลใช่ไหม น้องเอ็งเจิลจะแบบ จะมีความเกรี้ยวกราดของนาง แต่คือจะบอกว่าพลังงานคือล้นมากทุกคนดู เห็นไหม บี้คัดสรรสิ่งที่ดีมาสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ปลุกเสกเนี่ยคือจะเป็น pre-order หน่อยนะคะ แล้วก็จะปลุกเสกชื่อคุณโดยเฉพาะเลย สิ่งที่คุณต้องการคาดหวังโดยเฉพาะเลยนะคะ จะให้อาจารย์ปลุกเสกเนาะ อาจารย์จะปลุกเสกให้นะคะ นี่เลย โอ้โห แขว่งเป็น roller coaster เลยนะคะ แขว่งแบบแรงมากคือพลังงานทุกคนดู ถ้าบี้ไม่ได้ขยับมืออะคือข้างบนบี้อาจจะดูเหวี่ยงนะ เพราะว่าแรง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 เยอะจริงๆ แต่ว่าจริงๆบี้ไม่ได้เหวี่ยงเลยนะคะ น้องแบบมาเต็มมากหยุดค่ะ โอเคคำตอบคือใช่นะคะ โอ้โห สุดๆ รับรองบูชาคือปังปิรุเย่อัตตบะเกดาโกะแน่นอนนะคะ สามารถทำนายได้ทุกวันเลย ตัดสินใจอะไรก็ได้ อย่างเช่นแบบ จะทักเขาไปดีไหมให้เพนดูลัมตอบอะไรเงี้ย จะโทรหาเขาดีไหมให้เพนดูลัมตอบ จะตัดสินใจอะไรให้เพนดูลัมตอบให้นะคะ ใครที่สนใจอยากบูชานะคะ แอดไลน์มาได้เลย และใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ หรืออยากเรียนโรงเรียนคอร์สไหนนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ใครอยากให้คลิปนี้เป็นของคุณก็อธิษฐานด้านล่างนะคะ บ๊ายบายค่ะ